นะฮะคู่หนึ่งนะฮะอยู่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวลองข้ามไปเพลงเพลงกลางๆก็ได้ครับลองฟังเพลงอื่นบ้างเนาะอันนี้เป็น เพลงแนวล็อกๆหน่อย ไปอีกอันนี้อ่าอันนี้จะเน้นกลองหน่อยเนาะเพลงนี้ เดี๋ยวผมจะลองเพลงเพลงพวกนั้นให้เนาะ เดี๋ยวนะฮะ เพลง หวายที่กลอง อ่าลองเพลงอย่างนี้ดูนะฮะ ดูความใสความหนักนะฮะ โอ้เสียงแบบว่ารอบทิศทางเลยนะ ให้เสียง
สวยมากครับตัวนี้
อืมมาแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือซ้ายกับขวาใช่ไหมฮะ
ซ้ายกับขวา
ถ้าเราลองเพิ่มเบสดูได้ไหมฮะ
ได้
มันได้อีกสักเท่าไหร่
ได้เยอะฮะ
สมมุติลองดอยหน่อยนะ นี่นะฮะผมเพิ่มเบสให้เนาะลองจะได้ ลองดูนะฮะ
อยู่ที่เพลงด้วยฮะผมว่าเพลงเพลงแรกน่าจะมีเบสดีกว่านะ
นะฮะเดี๋ยวรอ รอ
เพลงแรกเป็นเบส
เพลงแรกใช่ไหมฮะลอง test เบสเนาะ
ใช่
โอ้
นะ
นี่นะฮะ
สุดยอดนะ
นี่นะฮะ อันนี้เราที่เราเพิ่มมายังไม่สุด ประมาณสัก เอ
สาม่สามโมง
อสามสามโมงเนาะบ่ายสามโมงสามโมงครึ่งอะไรอย่างเนี้ย
บ่ายสาม
นะฮะ ไม่สุดนะฮะ เสียงแหลมก็ยังเอาไปได้ต่อนะฮะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่นะฮะ เสียงแหลมเราไว้ที่เที่ยงนะฮะอันนี้ขึ้นเราสามารถไปได้นะฮะ นี่นะฮะ โอเคเลยนะฮะ อันนี้ทั้งชุดมันเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ่อคู่นี้ผมขายอยู่สองหมื่นเก้าพันห้านะครับ
คู่นี้นะฮะ
เอ่อ Pre-Power
ทั้งคู่เลยเหรอฮะ
ใช่ฮะ Pre-Power คู่นี้ขายอยู่สองหมื่นเก้าพันห้า
สองหมื่นเก้าพันห้าก็ตกประมาณสามหมื่นเนาะ
ใช่
โอ้โหสามหมื่นเองนะฮะไม่แพงเลยเนาะ
ใช่
ทั้งลักของ Luxman
นะ
Luxman นี่ของที่ไหน
Luxman นี่เป็นของญี่ปุ่นนะครับ
ญี่ปุ่นนะฮะ
นะ
โห แล้วก็ลำโพงลำโพง Yamaha
ใช่ลำโพง Yamaha
Yamaha นี้คู่ละ
คู่คู่นี้นี่ผมขายอยู่สองหมื่นสองพันห้าครับ
สองหมื่น
สองพันห้า
สองพันห้า นะฮะ ก็คือถ้าทั้งชุดนี้ system นี้ทั้งชุดก็ห้าหมื่นห้าประมาณนี้
ประมาณห้าหมื่นห้าครับ
อันนี้คือจบแล้ว
จบแล้วฮะ
นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมาจริงๆมาคุยกัน
เนี่ย ก็จริงๆราคาเนี่ยผมก็บอกไม่สูงอยู่แล้วนะฮะ
ฮะ
ก็เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราเช็คได้ ทุกวันนี้เราเช็คได้ใน Google ในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วว่าราคากลางอยู่เท่าไหร่นะครับ
ฮะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ หมายหมายถึงราคาของไอ้ไอ้พวกนี้มันจะเป็นมือสองอยู่แล้ว
เออ ใช่
ใช่ไหมไม่มีใหม่อยู่แล้วเขาไม่มีผลิตอยู่แล้ว
ไม่มี ใช่มันไม่ทำแล้วฮะ
เป็นวินเทจนะฮะ
คือคนที่ซื้อเก็บเนี่ยคือคนที่ไหนวะ คนที่ยังยังรักเสียงเพลงนะฮะฟังสเตอร์หรืออะไรเนี่ยนะฮะ
ฮะ
แล้วก็ คือพวกนี้มันเหมือนเฟอร์นิเจอร์
ฮะ
เวลาเราไปตั้งที่บ้านเนี่ย นะฮะ คือมันไม่ต้องบอกคือมันสวยด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ
อันนี้ก็คือรวมกรอบไม้หมดแล้ว
ความครับ ใช่ฮะ
ก็คือที่ที่คุยกันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
เพราะว่าเราไปตั้งในบ้านนี่ก็ พวกนี้เนี่ยเราสามารถโชว์ได้เลยนะฮะความสวยงามของมันนะฮะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งเลยนะครับ
เนาะ
แต่ว่า ใช้งานได้คือมีเปิดมีเสียงไม่
ใช้งานได้จริงๆเปิดเปิดโชว์ได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ ไม่ใช่ว่าตั้งเฉยๆ
มี มี
ใช้งานได้ฮะ
มีเพื่อนมาบ้านเปิดโชว์ได้
ฮะ
นะฮะ
ทุกวันนี้คนยังรักเสียงเพลงอยู่ทุกวันนี้ก็หันมาฟังสอง channel กันเยอะฮะ
ฮะ แต่เสียงมันมันกังวานมากเลยนะฮะ เราอยู่ในห้องที่แบบง่ายๆนะฮะห้องเหมือนที่บ้านอย่างเงี้ย ไม่มีบุไม่มีบุไออะไรนะเขาเรียกว่า
เออตัวซับเสียง
ตัวซับเสียงหรือตัวที่จะสะท้อนเสียงอะไรเลยนะฮะเป็นห้องกระจกง่ายๆอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
แล้วก็มีชั้น ถ้าเปรียบที่บ้านก็เหมือนเป็นชั้นหนังสือ นะเป็นชั้นที่วางเครื่องเสียงไว้ขายไงลำโพงเงี้ย ก็คือจะเห็นว่า ทั่วๆห้องเนี่ยจะไม่มีพวกไอ system ที่เขาเอาไว้ อะไรนะ สะท้อนเสียงเลยนะฮะที่ได้ยินอย่างเงี้ย นี่นะฮะก็เป็นกระจกรอบด้านนะฮะ ก็มานั่งฟังได้เนาะ
ครับมานั่งฟังมาทดสอบได้
เตรียมเตรียมซีดีมาเองเพลงที่ชอบชอบมา
ใช่ใช่ใช่
ติดติดมาสักแผ่นหนึ่งหรือสองแผ่นก็ได้เนาะ
ใช่
แล้วมาลองฟังดูอยู่ที่ Paseo รามคำแหงนะฮะ
ครับ
ทุกครั้งเนี่ยในคลิปเนี่ยผมจะปัก location กับเบอร์โทรพี่กรกฎไว้ให้
ครับ
แล้วก็อาจจะมีหน้าเพจ Facebook
ใช่ครับ
แล้วก็มีหน้าช่อง YouTube ด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ตอนมีอะไรใหม่อาจจะมามาทำให้เพื่อนๆดูใน YouTube นิดๆหน่อยๆเนาะ
เออมารีวิว อ่าได้รีวิวได้
นะยกเว้นคือไม่จำเป็นต้องดูช่องผมจะมีช่องพี่กรกฎ
อ่า
เป็นเคเคเครื่องเสียงวินเทจ
บางทีบางทีผมผมผมก็จะไม่พูดนะฮะก็จะเปิดเพลงให้ฟัง
นะ ฮะ
ใช่
ก็คือว่าจะจะเปิดเพลงให้ฟัง
ใช่
อาจจะเป็นเพลงสมัยเก่ามั่งสมัยไหนมั่งเนาะจะอาจจะไม่ใช่เพลงแบบนี้
ใช่ ไม่ใช่
นะฮะไอของผมส่วนใหญ่จะเป็นเพลงที่ที่ มีผลกับ YouTube YouTube เขาให้ใช้นะฮะแต่ของพี่กรกฎอาจจะเป็นเพลงที่จะเป็นเพลงคลาสสิกคลาสสิกเก่าๆได้อยู่
ใช่ ใช่
นะฮะเพราะว่าการแนวการทำ YouTube คนละแบบกัน
ใช่
นะของพี่กรกฎจะลองเครื่องเสียง แต่ของผมจะรีวิว นะฮะก็จะไม่เหมือนกัน นะฮะ เดี๋ยวลองฟังชัดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวนะลองเดี๋ยวผมจะลองฟังเพลงคลาสสิกเนาะ มันมีเพลงคลาสสิก เอาผมใส่ แบบคลาสสิกจริงๆเลยเนาะ ประมาณ ผมก็จำเพลงไม่ได้พอไม่ใช่เดี๋ยวนะฮะนุ่มๆเลยนะ อ่าลองอย่างนี้นะ โอ้ตัวนี้นะฮะ นี่ ถ้าอยู่ในบ้านนี้หลับเลยนะฮะเนี่ย ฟังหลับลึกเลยนะ
ใช่